บับ ถ้าจมอย่างนี้นะครับ ถ้าจมมิดลูกอย่างนี้แสดงว่ามะม่วงแก่นะครับพี่น้อง ถ้ามะม่วงลอยอยู่อย่างนี้นะครับ แสดงว่าเป็นมะม่วงอ่อนนะครับ นี่แก่ได้ที่เลยนะครับ พี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับบ้านสวนไชยภัทรนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาเก็บมะม่วงนะครับ เก็บมะม่วงบ่มนะครับนะฮะต้นมะม่วงโชคอนันต์สามฤดูผมนะครับ จะเก็บบ่มโดยใช้ไม้สอยนะครับ ดี ไอ วาย เอาจากขวดน้ำอัดลมนะครับ พี่น้อง นี่อันเก่าครับ <laughs> อันนี้ก็พังแล้วนะครับ ก็เลยทำอันใหม่ขึ้นมานะครับ เอาอันใหม่ขึ้นมาที่นี่ตรงนี้นะครับ ที่ผมทำลวดไว้เกี่ยว ทีนี้แก้ไขตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็ทำตรงนี้มันเว้าหน่อย เพราะว่าตรงก้นขวดพลาสติกนี่มันจะแข็งนะครับ ก็สามารถที่จะเกี่ยวดึงมะม่วงได้นะครับ อันนี้ก็ทำใหม่แล้วนะครับ พี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสอยกัน และวิธีที่จะดูมะม่วงแก่ดูยังไงนะครับ พี่น้อง ตอนที่บ่มนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้พี่น้องทราบนะครับ ว่าเราจะดูมะม่วงที่แก่และเก็บบ่มยังไงนะครับ ตอนนี้ไปสอยกันก่อนนะครับ นี่ครับผมไม้สอยครับ ดี ไอ วาย เองครับ จากขวดน้ำอัดลมนะครับ นะฮะมะม่วงสามฤดูหรือโชคอนันต์นะครับ ที่กำลังสอยอยู่นี่นะครับ ก็ปลูกพร้อมๆกันนะครับ ที่บ้านก็จะมีสามต้นนะครับ อย่างที่เคยบอกไปแล้วนะครับ ก็ริมรั้วด้านนอกเลยนะครับ ก็จะเป็นเขียวเสวยนะครับ ขวามือที่ท่านเห็นนะครับ แล้วก็โชคอนันต์ตรงกลางนะครับ ต้นนี้นะครับ แล้วก็ถัดจากโชคอนันต์ไปก็จะเป็นนะครับน้ำดอกไม้ ซึ่งก็วายไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่โชคอนันต์ต้นเดียวนะครับ ที่ให้ผลอยู่นะครับ ก็ชุดนี้เป็นชุดแรกนะครับ ที่ออกแล้วก็จะมีชุดที่สองตามมาก็จะเป็นพวงเล็กๆอยู่นะครับ พี่น้องครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็สอยชุดนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่านะครับ แก่ๆแล้วก็เอาลงมาให้หมดนะครับ เพราะว่าเราจะเก็บบ่มนะครับนะฮะที่มองเห็นเนี่ยมีลูกแก่บ้างนะครับ อ่อนบ้างก็ต้องคัดเลือกนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ดูง่ายๆครับ ที่ผมดูง่ายๆ คืออันดับแรกที่ผมดูก็คือขั้วนะครับ ขั้วก็จะออกเป็นสีน้ำตาลแก่นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือที่ผิวมะม่วงนะครับ ผิวก็จะออกนวลๆนะครับ เหมือนมีแป้งนะครับ นวลๆนะครับ เอาละครับ ได้แล้วครับ ภายในบ้าน นี่ครับ พี่น้อง หนึ่งถังครับ มาสนักเลยนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวมาชมดูนะครับ ว่าจะได้มากน้อยเพียงไรนะครับ นี่แหละครับ พี่น้อง นะครับมะม่วงโชคอนันต์เรานะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวอยู่ข้างนอกรั้วมีอีกนะครับเดี๋ยวไปเก็บอีกนะครับ นี่ก็ได้ถังหนึ่งแล้วนะครับ หลายแท้ๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเก็บข้างนอกกันครับ ครับประตูกับรั้วบ้านนะครับคลาสสิกมากนะครับพี่น้อง <laughs> นะครับนี่แหละครับบ้านสวนนะครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ ก็ส่วนที่ยื่นออกไปนอกรั้วนะครับ ผมก็ เอา ถุงไปห่อหุ้มไว้ก็เป็นบางส่วนนะครับบางส่วนก็ไม่ได้ห่อนะครับพี่น้อง นะครับก็อยู่ในเมืองนะครับเมืองนครราชสีมานะครับเนี่ย นะครับ อันนี้ก็ในซอยข้างบ้านนะครับ เพราะด้านหลังบ้านก็จะมีบ้านอีกสี่ห้าหลังนะครับ เนี่ยฮะที่ห่อถุงไว้นะครับพี่น้อง ก็ บางส่วนอย่างที่บอกครับไม่ได้ห่อ นะครับบางส่วนก็ห่อไว้นะครับเพื่อกันแมลงวันสีทองนะครับ มารบกวนนะครับมาเจาะนะครับมาวางไข่นะครับ แล้วก็ใช้วิธีนี้นะครับ ห่อไว้ ก็ ก็จะได้ลูกที่สวยงามนะครับแล้วก็สมบูรณ์ เวลาเราเอาไปบ่มก็จะเป็น สิ่งที่ดีนะครับผิวสีสวยนะครับพี่น้องครับ นะครับมะม่วงโชคอนันต์นะครับสามฤดูของเรา นะครับ เดี๋ยวเก็บชุดนี้แล้วก็คงจะพอแค่นี้นะครับเพราะว่า นะครับเหลือไม่มากนะครับก็ยังเหลือส่วนน้อยนะครับ เพราะว่าส่วนที่เหลือก็อย่างที่บอกครับเพิ่งออกมาใหม่นะครับ ลูกยังอ่อนๆอยู่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าได้ขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ไปเก็บข้างนอกมาแล้วเมื่อกี้ได้แล้วคงจะเอาแค่นี้ก่อนนะครับร้อน <laughs> ที่เหลือตรงนี้นะครับก็ต้นเนี่ยเดี๋ยว เก็บไปก่อน เอาไว้อีกชุดหนึ่งงวดหน้านะครับ ตรงนี้ที่ห่อถุงพลาสติกไว้ เพราะว่าสามฤดูนี้ก็จะออกแบบเรื่อยๆนะครับในช่วงนี้ ช่อใหม่ก็ออกแล้วก็กำลังโตนะครับ นะฮะดูอย่าง พวงนี้นะครับ พวงนี้ก็เพิ่งจะเริ่มโตมานะครับพวงนี้ นะครับ ก็ยังลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็เอาไว้คราวหน้านะครับ ครับนี่ครับได้แล้วครับพี่น้องนะครับมะม่วงเราที่เราสอยมานะครับ ทีนี้วิธีดูมะม่วงแก่ที่ผมบอกว่าผมจะบอกนะครับ วิธีดูนะครับ หนึ่งคือนะครับ ผิวมะม่วงจะนวลนะครับ แล้วก็อาจจะมีอมเหลืองอย่างนี้นะครับหรือนะครับถ้าเราเห็นขั้วเราเด็ดขั้วนะครับ นะครับยางที่ไหลออกมานะครับจะไม่เป็นสีขาวขุ่นนะครับ จะเป็นยางสีขาวใสๆนะครับพี่น้องครับนะครับอย่างนี้นะครับ นะฮะ นี่คือมะม่วงที่แก่นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับพี่น้องครับ วิธีการก็คือ เราจะนำมะม่วงนะครับไปแช่น้ำนะครับนี่ครับ วับ ถ้าจมอย่างนี้นะครับถ้าจมมิดลูกอย่างนี้แสดงว่ามะม่วงแก่นะครับพี่น้องถ้ามะม่วงลอยอยู่อย่างนี้นะครับ แสดงว่าเป็นมะม่วงอ่อนนะครับนี่แก่ได้ที่เลยนะครับพี่น้องครับ นี่วิธีการดูมะม่วงที่เราจะเก็บบ่มได้นะครับมะม่วงที่แก่นะครับ ก็วิธีการง่ายๆนะครับไม่กี่อย่างนะครับดูผิวนวลนะครับแล้วก็อาจจะมีอมเหลืองนะครับ แล้วก็ดูที่ยางของมะม่วงนะครับรวมถึงนำมาแช่น้ำนะครับถ้าจมน้ำก็ ชัดเจนเปลี่ยนนะครับก็คือแสดงว่ามะม่วงนั้นแก่เราสามารถที่เก็บบ่มได้แล้วครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะมา ห่อมะม่วงกันนะครับ เพื่อที่จะบ่มนะครับผมก็จะมี นะครับ <laughs> อันนี้เป็นแกงหน้าพัดลมนะครับที่พัดลมที่เสียแล้วผมก็เก็บไว้นะครับเพื่อไว้ตากหมูตากปลาบึ้งนะครับนี่ก็ เอามาไว้นะครับ เพื่อที่จะใส่มะม่วงที่เราจะบ่มกันนะครับ นะครับอันดับแรกนะครับพี่น้อง เราก็จะนำนะครับกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับนี่ครับ ทั้งแผ่นนะครับ มาวาง โดยที่เผื่อนะครับเผื่อไว้เวลาที่ พอเราวางมะม่วงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะปิดนะครับมะม่วงอย่างนี้นะครับพี่น้อง นะครับ ก็จะวางสัก สามสี่ แผ่นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับผมก็จะวางเผื่อออกไปด้านนอกนะครับ เพื่อออกไปนะครับ เพื่อที่เวลา เรานำกลับมาปิดมะม่วงแล้วก็ จะได้มิดชิดนะครับ โดยที่ ก็พอที่จะให้อากาศถ่ายเทได้บ้างนะครับพี่น้องครับไม่ใช่ว่าปิดซะจน มิดซีรีเลยอย่างนั้นนะครับไม่เอานะครับ นะครับทีนี้ ได้แล้วนะครับ ถึงเวลาที่เราจะ ห่อมะม่วงนะครับ โดยเราจะฉีกกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับอย่างนี้เลยนะครับพี่น้องครับ ครึ่งหนึ่งนะครับโอ้ลมแรงลมแรงนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมะม่วงนะครับหนึ่งลูกมานะครับแล้วก็ห่อเลยนะครับห่อทั้งแผ่นเลยนะครับ ห่อทั้งแผ่นเลยนะครับ ห่อห่อห่อไปทั้งแผ่นห่อแบบไหนก็ได้นะครับให้มิดลูกมะม่วงเลยนะครับพี่น้องแล้วเราก็นำไปวางครับ นะครับ ห่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ ห่อไปเรื่อยๆนะครับ นะครับหนึ่งลูก ห่อไปครับ แล้วก็วางนะครับเรียงไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ กระดาษหนังสือพิมพ์หมดแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับส่วนที่เหลือตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปหากระดาษพวก เอ ซี กระดาษเอกสารนะครับที่หลงเหลืออยู่ในบ้านนะครับจะเอามาห่อแล้วก็แยกไว้ต่างหากกันนะครับอันนี้ในตะกร้านี้ก็เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะหุ้มนะครับ กระดาษหนังสือพิมพ์ซะแล้วก็นำไปวางไว้นะครับไปวางบ่มไว้อุณหภูมิห้องนะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ เตรียมคลุมไว้นะครับพี่น้อง พี่น้องครับนี่ครับผมเอามาวางไว้ตรงนี้แหละครับ อุณหภูมิห้องในห้องครัวผมนะครับ แล้วเดี๋ยว อีก สองสาม วันนะครับเราจะมาเปิดดูนะครับว่าสุกหรือไม่นะครับสำหรับมะม่วงที่เราบ่มครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะมาเปิดมะม่วงดูนะครับว่าสุกหรือยังนะครับ ผมลืมบอกไปครับที่แรกผมใช้ตะแกรงหน้าพัดลมนะครับที่ วางลูกมะม่วงครับที่นี่ พอดีท่านแม่เอาปลามาให้กันเลยเอาตะแกรงนะครับเอาไปตากปลาครับ ก็เลยเอามะม่วงมาใส่ลังนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับพี่น้องครับ เปิดดูกันเลยครับพี่น้องครับอุ้ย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 นะครับ เอาใส่ไว้ก็มีส่วนหนึ่งที่ แบ่งไปให้หลานสาวกับพี่สาวแล้วนะครับ มาเปิดดูนะครับ ลองลองเปิดดูลูกไหนมันได้อันนี้ก็ยังเขียวอยู่นะครับพี่น้อง คัดเอาครับลูกไหนที่มันสุกๆก็เอาขึ้นมาก่อน นะครับ อันไหนไม่สุกก็เก็บไว้โอ้โอนี่เหลืองเหลืองเหลือง นี่ก็พอเหลืองอยู่ เดี๋ยวไว้อีกจักวันนึงครับพี่น้อง อันนี้ ไว้อีกจักวันหนึ่ง นะครับ โอ้นี่ครับโอ้โห ลูกนี้ครับเหลืองสวยใช่ครับ ลูกใหญ่ดาพี่น้อง เอาออกมาครับ ดูอีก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  นี่เหลืองยัง นี่เหลืองยัง อันนี้ก็พอเหลืองอยู่นะครับนี่ครับนี่ครับเหลืองนะครับโอเคเดี๋ยวเราเอาไว้ผ่านะครับ ส่วนที่เหลือก็ เก็บไว้ก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ มะม่วง โชคอนันต์ผมนะครับ สามฤดูครับที่บ่มไว้นะครับ ก็ทยอยสุกแล้วนะครับ <laughs> ลืมกดถ่ายครับเมื่อกี้ เอาละถ่ายตอน ใครจะแล้วเนี่ยแหละครับ ล้างมือแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ สุดยอดนะครับพี่น้อง นี่ครับ แม่ สุดยอดเลยนะครับพี่น้อง กำลังกินเลยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเม็ดนี่เดี๋ยวไว้แทะครับพี่น้อง <laughs> ครับ เม็ดวางไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ ตรงนี้มี ร่องรอยของแมลงหน่อยหนึ่งนะครับ เฉือนออกไปนะครับ ได้อยู่นะครับพี่น้อง จะสังเกตนะครับ จะสังเกตเห็นช่วงด้านในของเนื้อนะครับ ตรงนี้นะครับ จะช่ำๆหน่อยนะครับพี่น้องนะครับ ถ้าสามฤดูเนี่ย เขาจะมีกลิ่นหอมเฉพาะทางของเขานะครับพี่น้อง ซึ่งหอมมากนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับ <laughs> เต็มจานแล้วครับแค่สามหน่วยนะครับนี่ครับ ลูกย่อยๆนะครับสำหรับ สามฤดูเรานะครับโชคอนันต์นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับพี่น้องครับ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เม็ดนะครับ สามเม็ดนะครับเดี๋ยวค่อยจัดการ ตอนนี้เดี๋ยว มาชิมนะครับ เนื้อของมะม่วงก่อนนะครับพี่น้องครับ อืม หวานครับ มีกลิ่นของ มะม่วงสามฤดู ฟุ้งขึ้นมาในจมูก นะครับ นี่ อืม กำลังดีนะครับเพราะว่า สุกกำลังพอดี จะไม่เละนะครับ ที่เราบ่มไว้นะครับพี่น้อง หอมจริงครับพี่น้อง อือหือ สุดยอด นี่ ถามว่าเหมาะไหมจะกินกับข้าวเหนียวมะม่วง จริงๆไม่เหมาะเท่าไหร่ครับ กินกับข้าวเหนียวมะม่วงต้องมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับพี่น้อง แต่อันนี้สำหรับที่เราไว้ กินเล่นนะครับ กินดิบก็ดีนะครับ ช่วงช่วงดิบๆนี่ถ้าลูกน้อยๆเนี่ยจิ้มพริกเกลือเนี่ยอร่อย แต่ถ้าสุกๆเนี่ย ปาดกินนะครับ เป็นการล้างปากล้างอาหารหลังเราทานอาหาร ล้างคาวนะครับ อย่างนี้ โอเคครับพี่น้องครับ มะม่วงสามฤดูครับโชคอนันต์ เดี๋ยวผมขอจัดการเม็ดมันก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ท่านใดที่ถูกใจนะครับ ก็ฝาก กดกระดิ่งถูกใจนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ดาเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับบ้านสวนไชยภัทร วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ หวาน